ใครอยากได้ราคาดีนะ ผมบอกเลย คันนี้ผมเปิดโคตรถูก มาดูได้ คันนี้ แซด เก้าร้อย เอส อี ปี สิบเจ็ด มาดูกัน สวัสดีครับผมร้าน Terbikeshop นะครับ วันนี้มีรถมานำเสนออีกหนึ่งรุ่นครับ นี่คือเจ้า Kawasaki แซด เก้าร้อย เอส อี ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด ครับผมมา เรามาดูรายละเอียดตัวรถกันสักนิดนึงดีกว่านะครับ ว่าเจ้า แซด เก้าร้อย คันนี้นะฮะเหมาะกับ user คนแบบไหนนะครับผมนะ มา อย่างแรกที่เห็นเลยนะครับ มีมือเบรกมือคลัตช์แต่งการ์ดแฮนด์มีให้เรียบร้อยครับ part คาร์บอนมีนะ ทั้งบังโคลนหน้าคาร์บอนนะครับ ตรงแก้มก็มีคาร์บอนนะฮะ แล้วก็ไล่น็อตไทเทมาด้วยนะ ชุดข้างครับก็จะมีกันล้มให้เรียบร้อยเลยนะฮะ ไล่น็อตไทเทมาเต็มๆอย่างนี้เลย ชุด part คาร์บอนก็มีนะครับผมนะ เกียร์โยงคามุอิครับผมนะ ท่อเป็นท่อ เจ พี นะครับผม slip-on มาด้วย บังโคลนหลังก็เป็น pure คาร์บอนนะ undertail pure คาร์บอนครับ แล้วก็นี่เลยทีเด็ดเขานะฮะ มีท้ายสั้นให้เรียบร้อยพร้อมกับไฟเลี้ยวโบโซ่นะครับผมนะ มาถัดมาข้างหน้าสักนิดนึงนะครับ นี่เลยครอบถัง pure คาร์บอนนะ มางานสวยๆอย่างนี้เลย แล้วก็จะมีครอบฝาถังน้ำมันนะฮะ ดูเลขไมล์กันหน่อยมา คันนี้วิ่งไปเพียง สองหมื่นแปดพัน โล แล้วก็ชุดหน้ายังไม่หมดนะ นี่เห็นไหมบาร์ บาร์แต่งมาเรียบร้อยนะ สวยๆอย่างนี้เลย ลองฟังเสียงท่อดูครับอ่า เป็นไงบ้างฮะสำหรับ Kawasaki แซด เก้าร้อย คันนี้นะ ผมบอกเลยคันนี้นะ ใครที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ ผมว่าคันนี้เหมาะสุดแล้วนะครับผมนะสำหรับคนที่ชอบนะฮะสี่สูบเรียง เก้าร้อย ซีซี จากค่าย Kawasaki นะครับ ผมบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน เพราะผมเปิดเพียงฟังดีๆนะครับผมนะ เปิดสดอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ออกรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ส่งประมาณ สี่พัน ต่อเดือนนะฮะ ถ้าหากท่านใดนะ สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยเลย ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้ลงช่องเท่าไหร่เลย แล้วเร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะไป พี โอ วี คันนี้กันนะครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ